ทวีปแอฟริกาดินแดนของเราฮิปโป
แย่แล้วแย่แล้วหนีแล้วเข้าคุณฮิปโปโปบุกเมือง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนเราจะต้องหาที่แอบ
เขาไม่ได้บุกเมืองพี่ฝนนี่ป่าแอฟริกา
ป่าแอฟริกาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วที่นี่เรามาอยู่ได้ยังไงอะ
ก็เรามาเที่ยวแอฟริกา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแบบนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แสดงว่าคุณฮิปโปโปเขากำลังโกรธวิ่งขึ้นต้นไม้ก่อนเร็วเข้า
ถ้าเราหนีขึ้นต้นไม้คุณฮิปโปจะต้องปีนตามขึ้นมาไม่ได้แน่นอน
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กพี่เอกมาทางนี้เร็วพี่ฝนเจอต้นไม้ที่สูงที่สุดแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องต้นไม้ฉันชำนาญอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเหมือนฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยแฮะ
ช่วยด้วยพี่ฝนคุณฮิปโปเขาไม่ยอมไป
ใช่คุณฮิปโปโปไม่ยอมไปแล้วที่สำคัญพี่ฝนเจอจระเข้
อ้าวฮิปโปเค
เดี๋ยวก่อนนะนั่นคือคุณฮิปโปโปที่เป็นจระเข้อย่างนั้นเหรอ
มีด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่ที่ไหนกันแน่
ทำไงดีแย่แล้วเขาปีนต้นไม้ขึ้นมา
เขาปีนต้นไม้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ฮิปโปที่ไหนเขาปีนต้นไม้กันได้เล่า
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ทำไร
เราวิ่งหนีหาที่สูงที่สุดในนี้กันดีกว่า
ที่นี่เลยบนภูเขา
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนทำไมเหมือนกับว่าพี่ฝนมองเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ทำไมข้างหน้าถึงเป็นเมืองได้ล่ะนั่นน่ะ
ใช่ฉันกำลังจะคิดเหมือนนายเลยปุ๊กปิ๊กแต่เดี๋ยวก่อนข้างหน้านั้นเราอาจจะออกไปสำรวจอะไรบางอย่างก็ได้นะ
พี่เอกเจออะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างบนยอดเขานั่นน่ะ
ใช่พี่ฝนก็มองเห็นเหมือนกันวิ่งขึ้นไปดูกันก่อนดีกว่า
ฉันเจอแตงโม
นายเจอแตงโมเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่ไงแตงโมจริงด้วย
ไม่ใช่แตงโมเฉยๆ
เดี๋ยวก่อนนะ เมลอนฮิปโปเหรอ
เราจะกลายเป็นฮิปโปสายพันธุ์แตงโมเหรอเนี่ย
จะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ต้องลองเปลี่ยนดู
เดี๋ยวก่อนหรือว่าเราสามารถเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นคุณฮิปโปโปแตงโมได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
ลองเปลี่ยนดูดีกว่าพี่ฝน
งานตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจอะไร
นี่ไงพี่ฝนเจอถ้ำบางอย่าง
นี่นี่ตามมาข้างในไม่ได้มีแค่คุณแตงโมที่เป็นฮิปโปนะ
มีอย่างอื่นด้วยพวกเรา
นี่มีของแบบไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ไง คุณฮิปโปโปแตงโม
ตอนนี้เพจกลายเป็นฮิปโปแตงโมแล้ว
จริงเหรอ อ๋อนี่ไงจริงด้วย นี่คือแตงโม
เราเป็นแตงโมกันหมดเลย
ไม่ใช่แฮะ
ทำไมอ่ะ
เรากลายเป็นคุณฮิปโปแตงโมต่างหาก
ดูนี่สิฉันอ้าปากออกมากว้างมากๆเลยเนี่ย
ฉันก็สามารถอ้าปากกว้างๆได้เหมือนกันงา นี่ไงอ้าปากกว้างแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ถ้าฉันดูไม่ผิดนี่ ไอรอนแมนนี่นะ
ใช่แล้วล่ะฉันคือฮิปโปไอรอนแมน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณฮิปโปไอรอนแมนมาจากไหนอะ
ฮิปโปไอรอนแมนก็ฮิปโปไอรอนแมนนะสิ
เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้านั้นนอกจากจะมีคุณฮิปโปไอรอนแมนแล้วพี่ฝนยังเจอคุณฮิปโปคอยาวอีกต่างหาก
นี่ฮิปโปหรือไดโนเสาร์เนี่ยพี่ฝนมาดูเร็ว
เดี๋ยวก่อนนี่ไงคุณฮิปโปสายพันธุ์ใหม่คอยาวจริงหรือเปล่าเนี่ย
แบคคิโอซอรัสฮิปโป
จริงเหรอ
ฮิปโปคอยาว
แต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าเราสามารถลงน้ำได้ด้วย
เราดำน้ำได้ด้วยนี่ดำน้ำแล้ว
ใช่ความจริงแล้วคุณฮิปโปโปเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้เก่งมากๆเลยใช่หรือเปล่า
พี่เอกเจออะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้าแต่ว่าตอนนี้ขาติด
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนก็สังเกตเห็นเหมือนกันนี่พี่ฝนเจอคุณฮิปโปโปที่เป็นเห็ด
เห็ดเนี่ยนะ
ใช่เดี๋ยวกลับไปแปลงร่างให้ดูตอนนี้
เอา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 
เป็นอะไรอ่ะ
จม
จมลงไปในโคลนอย่างนั้นเหรอ
อ่าตกแมปตกแมปเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่มาทางนี้ก่อนเร็วเข้า นี่ไงพี่ฝนเจอแล้วมีทั้งคุณฮิปโปโปคอยาวคุณฮิปโปโปแตงโมคุณฮิปโปโปเห็ดด้วยนะ
แต่ว่าพี่เอกเห็นนะอยู่ทางนู้นนะฮิปโปไอรอนแมนน่ะ
ฮะมีคุณฮิปโปไอรอนแมนด้วยอย่างนั้นเหรอ
มีมีมีแต่เขาอยู่ด้านหลังนู่นเลย
เดี๋ยวก่อนนี่ไงเจอแล้วคุณฮิปโปมัดลุม
มาทางนี้เลยพี่ฝน
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดู
พาไปดูอย่างนั้นเหรอ
มาเร็วเข้าดิ
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ตามมานะตามมา
อ๋อนี่ไงจริงด้วยนี่คือคุณฮิปโปโปที่เขาเป็นไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ที่ไหนนั่นก็อดซิลล่าฮิปโป
ก็อดซิลล่าเลยเหรอ
นั่นไงก็อดซิลล่าฮิปโป
โอ้โหโอ้โหถ้าอย่างนั้นแล้วก็แสดงว่าที่นี่จะต้องมีคุณฮิปโปโปหลากหลายสายพันธุ์อย่างแน่นอน
มาดูทางนี้นี่ฮิปโปไอรอนแมน
คุณฮิปโปไอรอนแมนอย่างนั้นเหรอ
แล้วก็มีฮิปโปโลกิด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนเจอนี่เลยคุณฮิปโปซุปเปอร์แมน
แล้วนี่ข้ามเรื่องมาได้ยังไงเนี่ย
งั้นหมายความว่าที่นี่เราจะต้องออกตามหาเพื่อนๆหลายๆคนใช่หรือเปล่า
ฮิปโปซุปเปอร์แมนจะไปตามหาได้ที่ไหนอะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะยังขาดไปอีกหนึ่งคุณฮิปโปโป
ใครอะพี่ฝน
นี่ไงคุณฮิปโปโปหมูแดง
อ๋อฮิปโปหมูเด้งเหรอ
ใช่เขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ตามมาเลยตามมาเลยตอนเข้ามาในถ้ำครั้งแรกพี่เอกเจอ
เจอเหรอ
เจอเจออยู่ทางนี้
ทางนี้นะทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ๋อนี่ไงจริงด้วยเขาบอกว่ามีถ้ำคุณฮิปโปโปอยู่แถวนี้นั่นใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วมีฮิปโปแม่หมูเด้งนี่แล้วก็ฮิปโปน้องหมูเด้งอยู่ตรงนี้
หมายความว่านี่คือครอบครัวคุณหมูเด้งอย่างแน่นอน
นี่ไงถ้าอยากเป็นน้องหมูเด้งเราก็แค่เข้าไปยืนตรงจุดนั้นเราก็จะกลายเป็นน้องหมูเด้งนะ
งั้นหมายความว่าเราสามารถเป็นครอบครัวฮิปโปโปได้จริงๆใช่หรือเปล่า
ไปแล้วนะ
นายจะแปลงร่างแล้วเหรอพวกปีก
แปลงร่าง
แปลงร่างเหมือนกันนี่ไงมาแล้ว
แล้วพี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กอยู่ตรงไหนอะ
พี่ฝนกับปุ๊กปิ๊กอยู่ตรงบ่อน้ำ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะตามลงไปหาพี่เอกอยู่บนภูเขา
อยากจะบอกว่าพอเราอ้าปากปุ๊บเราจะมองเห็นฟันด้วยนี่ไงฟันเขาเล็กจิ๋วมากเลยเป็นฮิปโปโปหมูเด้งเด็กๆนะนะ
แล้วนี่ใครเนี่ย
นี่คือคุณแม่ของเราหรือเปล่า
นี่เป็นคุณแม่ของหมูเด้งเหรอ
ใช่นี่แหละคุณแม่ของหมูแดงสุดน่ารักคุณแม่คะคือว่าตอนนี้พวกเราหิวจังเลยค่ะ
แล้วถ้ามีสามคนก็จะต้องเป็นหมูหยองหมูเด้งหมูตุ๋นเงี้ย
<laughs> น่ารักจังเลยนี่ไงคุณแม่ของเราพาลงไปหาอาหารในน้ำแล้ว
นี่เขามีจอกแหนด้วยนะเหมือนเป๊ะเลย
นี่เดี๋ยวพี่ฝนจะลองดำน้ำลงไปให้ดูนี่มาแล้วโอ้โห เราสามารถว่ายน้ำได้จริงด้วยแถมกินสาหร่ายได้อีกต่างหาก
นี่ทุกคนมาเล่นตรงนี้กันเร็วเข้า
เจออะไรบางอย่างเหรอ
พี่เอกเจอจุดที่แบบกระโดดได้สูงๆเลยอ่ะ
จุดกระโดดสูงๆหมายความว่าไง
นี่ไงขึ้นมาบนบกตรงนี้ก่อนเร็วเข้า
นี่ไงพี่ฝนก็กระโดดได้เหมือนกัน
ไม่ได้สูงแค่นั้นแต่สูงลอยฟ้าเลยพี่ฝน
สูงลอยฟ้ายังไงอ่ะ
นี่ไงมาตรงพี่เอกกับปุ๊กปิ๊กนี่เร็ว
นี่ไงพี่ฝนก็สูงลอยฟ้าเหมือนกัน
ไม่ได้ลอยแค่นั้นดิ
ไม่ได้ลอยแค่นี้แล้วลอยยังไงอ่ะ
ลอยขึ้นไปบนฟ้าเลยอ่ะ
ลอยขึ้นไปบนฟ้ายังไงอ่ะ
นั่นไงดูพี่เอกดิ
ไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวพี่เอกทำให้ดูอยู่ตรงนี้อยู่นี่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี
ว้า
่
ลอยฟ้าของจริง
เดี๋ยวทำให้ดูใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวทดลองใหม่ทดลองใหม่
เอ้ยเอ้ย ต้องตรงนี้ต้องตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
นี่นี่มาตรงนี้เอ้ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะลองกระโดดมากกระโดดสูงเลย
นี่เรากลายเป็นฮิปโปสไปเดอร์แมนมาเนี่ย
กระโดดสูงมากเลยพวกเราแต่เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาฝั่งนู้น
อะไรของพี่ฝนน่ะ
นั่นไงเขาบอกว่าที่นี่คือฮิปโปซิตี้
ไม่ใช่เมืองของมนุษย์แต่ว่าเป็นเมืองของฮิปโป
ใช่เราเข้าไปสำรวจด้านในกันดีกว่านะ
ฉันมองเห็นอะไรอยู่ไกลๆด้วยนะตรงนั้นน่ะ
ไหนอ่ะ
ข้างในนั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนมีป้ายอะไรบางอย่างด้วยแฮะ
ต้องเป็นป้ายโฆษณาพี่ฝน
ป้ายโฆษณาเหรอ
มีคุณฮิปโปอยู่บนป้ายโฆษณาด้วยเห็นเปล่า
พี่ฝนคิดว่านี่ไม่ใช่ป้ายโฆษณาน่าจะเป็นถิ่นที่อยู่ของเขามากกว่า
หมายความว่าไง
นี่ไงที่นี่คือที่อยู่ของคุณฮิปโป
มีรถล้มอยู่ด้วย
แล้วก็อันนี้คือใบพัดพัดลม
ว้าว
ไปไหนอ่ะ
ลอยขึ้นมาข้างบนได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเพราะเราสามารถกระโดดสูงปุ๊บพี่ฝนเจอบางอย่าง
เจออะไรพี่ฝน
เจออะไรบางอย่างที่เป็นความลับ
นี่อะไรกันเนี่ย
นี่คือคุณฮิปโป
เขาเข้าไปอยู่อะไรในนั้นน่ะ
อาจจะเป็นบ้านของเขาหรือเปล่า
ก็น่าจะใช่นะเพราะประตูก็เปิดอยู่นี่
ใช่ประตูเปิดอยู่ไม่ได้ปิดด้วย
เขากำลังกินอะไรอยู่อ่ะ
เขากำลังกินอาหารของเขาอย่างแน่นอนแหละ
อ๋อคนที่เขานอนอยู่
เขานอนหลับปุ๋ยอยู่
อากาศกำลังดีแบบนี้น่านอนหลับ
ใช่ดูเหมือนว่าเขากำลังกินอาหารเอ๊ะอยากจะรู้จังเลยคุณฮิปโปเขากินอะไรเป็นอาหารนะพวกเรา
เขากินพวกหญ้ากับสาหร่ายข้างล่างในทะเลเปล่า
หรือว่าเขาจะกินแตงโมไหมอ่ะ
ฉันเองก็เคยเห็นคุณฮิปโปก็กินแตงโมอยู่นะ
จริงเหรอ
จริงดิ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็หมายความว่าคุณฮิปโปโปจะต้องกินแตงโมได้อย่างแน่นอน
พี่ฝนข้างหน้าเพจเจอนี่ป้ายเลยคุณฮิปโปโปที่เป็นเสือด้วยอ่ะ
คุณฮิปโปโปที่เป็นเสือเหรอ
อยู่ข้างบนนั่นไง
ไหน โอ้จริงด้วยแฮะ คุณฮิปโปโปเป็นเสือได้ไงอะพวกเรา
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแมปนี้แปลกดีนะ
เดี๋ยวฉันเจอบันได
บันไดเนี่ยนะ
ใช่มีบันไดขึ้นไปบนตึกด้วย
งั้นลองปีนขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า
ใช่ลองปีนขึ้นไปดูนี่ไงมาแล้ว
มีทางไม้พาดไปต้องหลายที่เนี่ย
มีทางเชื่อมต่อ
ทางนี้ไปทำอะไรได้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะขอสังเกตก่อนก็แล้วกันไม้พาดฝั่งนี้ ไปตึก ไปตึกอีกฝั่งนึงอะ
ตึกนี้สูงที่สุดเลยนะเนี่ยเอาฉันหล่น
บุ๊กปิ๊ก นายไปไหนของนาย
เดี๋ยวปีนขึ้นไปใหม่
เดี๋ยวมาใหม่นะ เหมือนกับว่าพี่ฝนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ตรงนู้นไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นมีแสงสว่างอยู่ฝั่งนั้นน่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองวิ่งไปดูดีกว่า
เราจะกระโดดไปได้เหรอ
นี่ไงมาแล้ว
นี่คืออะไรอ่ะ
เขาบอกว่านี่คือยานอวกาศของคุณซุปเปอร์ฮิปโป
ก็บอกว่านี่คือยานจากเอเลี่ยนต่างโลกนะแต่ไม่น่าจะใช่คุณซูเปอร์ฮิปโปนะพี่ฝน
แล้วเขาคือใครน่ะ
ไม่รู้ไงของใครมาจอดไว้ตรงเนี้ย
อืมแต่ว่าเราเก็บไม่ได้แฮะ
เก็บไม่ได้จริงๆด้วย
เดี๋ยวก่อนเหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเรืองแสงอีกแล้ว
ข้างล่างนี่มีแหล่งพลังงานตกอยู่
มีแหล่งพลังงาน คุณฮิปโปไอรอนแมน
อ๋อเข้าใจแล้ว
โอ้ แต่อย่างนั้นแปลงร่างเลย
แปลงร่างเป็นไอรอนฮิปโป
ใช่นี่ นี่ดูนี่สักก่อน
อะไรของพี่ฝน
นี่ไงปุ๊กปิ๊กทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ทำอะไรอ่ะ
นี่ไง เราสามารถแปลงร่างได้
อ๋อเราสามารถแปลงร่างกลับมาเป็นคนธรรมดาแล้วก็ใส่ชุดเกราะเป็นไอรอนฮิปโปได้เหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญนะฉันมีไอพ่นด้วย ฉันบินได้ <laughs> ฉันบินได้เห็นเปล่า
เพกรู้สึกว่าเราบินต่ำไปหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราบินแบบนี้ก็อย่างเท่แล้ว
อย่างเท่จริงๆด้วย
ตามมาทางนี้เร็วเข้า
ทำไมอ่ะ
พี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
ข้างในนั่นมีเหมือนเป็นถ้ำแล้วก็มีน้ำลอดอยู่ด้วยนะทุกคนนะ
มาทางนี้แล้วพี่ฝนเจออะไรบางอย่างน่าจะมีความลับอยู่ในถ้ำของคุณฮิปโปนะ
มาดูนี่ก่อนพี่ฝน
ฮะเจออะไรเหรอ
ฮิปโปยืนได้สองขา
นั่นคุณหมีกิดลี่หรือเปล่า
ไม่ใช่หมีแต่เป็นฮิปโปเดินสองขาวิ่งเข้ามาเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตามพี่ฝนมาทางนี้เร็วเข้า
จะไปไหนกันล่ะ
พี่ฝนเจอบางอย่าง
ไม่ใช่ถ้ำแล้วนั่นเป็นท่อระบายน้ำหรือเปล่า
พี่ฝนเจอขนม
ขนมอะไรจะไปอยู่ในท่อระบายน้ำ
นี่ไงพี่ฝนเจอคุณช็อกโกแลตฮิปโป
ฮะ
คุณช็อกโกแลตฮิปโป
ฮิปโปที่เป็นช็อกโกแลตเนี่ยนะ
ใช่งั้นเดี๋ยวตัดสินใจแล้ว
จะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปแปลงร่างก่อน
แปลงร่างอีกแล้วเหรอ
ใช่ไปแปลงร่างเป็นคุณช็อกโกแลตฮิปโป
อืมงั้นก็แปลงเลย
แปลงร่างแล้วนะ
แปลงเลย
แปลงแล้วเรียบร้อย
แล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วนี่ใครอ่ะ
ก็พี่เอกไงพี่เอกเป็นฮิปโปแตงโม
นี่เดี๋ยวพี่ฝนจะลองอ้าปากนี่โอ้โห เป็นสีลุ้งเลย
นี่ยังไงเนี่ยทำไมเป็นสีลุ้งได้อะ
<laughs> ก็พี่ฝนเป็นคุณฮิปโปที่เป็นช็อกโกแลตที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นลูกกวาด
หลบหน่อยพระเอกมาแล้ว
สุดยอดไปเลยเนี่ยวันนี้พวกเราสามารถแปลงร่างเป็นครอบครัวฮิปโปแล้วก็เป็นฮิปโปสายพันธุ์อื่นๆแต่สายพันธุ์นี้ไม่มีอยู่ในโลกอย่างแน่นอนแหละ
ไม่มีแน่นอนแต่ว่าอยู่ในเกมมีเท่อีกต่างหาก
<laughs> น่ารักเชียวมากเลยแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะจ๊ะ
วันนี้
พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย